ขอรู้เหตุผลหน่อย โอ้ได้ใคร ไม่ค่ะแล้วเรียกว่าเอาไปแล้ว เขารู้ว่าโอ้ไปซื้อเชอแตม
เออมีแต่กล่องสีแดงเนาะ
โอ้สองร้อย
ค่ะค่ะท่าน
ยิ้มหมูยิ้มหมูยิ้มยิ้มเห็นพันน่ะ
อย่ายิ้ม ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เอาเมื่อกี้น้ำหวานอ่ะ
หวานได้ใครไม่ให้เลยหวานได้ใครเอาไม่ให้เลย
เอาแล้วอยากรู้นี้เลย
เฮ้ยน้ำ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  โตหน่อยโตหน่อย เย้เย้
อะไรวะ
เดี๋ยวดู
ถ่ายรูป
เฮ้ยอะไร
จะร้อง
เลยใส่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 เลย โจได้ใครวะมึง ใส่เลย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 ใส่ โอ้ย
หนาวได้ไหมเนี่ยบางขนาดนี้
เออเออประมาณนี้ เอ๊ะตัดก็ได้อยู่
เย็ด
เอาไม่ออก
มาไม่มีฮูด
เฮ้ยมันมีหมวกมันมีหมวก มันมีหมวกอยู่ข้างหลังเว้ย
ไม่มีฮูดเลยเหรอ มีฮูดเหรอ บัดนี้ได้สิ้นสุดนะพิธี พิธีจับของขวัญนะและรับ และมอบของขวัญนะประจำนะเทศกาลปีใหม่จัดโดยโรงเรียน Rayongwittayakom นะ ปีใหม่สองห้าห้าเจ็ดนะครับผม นี่
พี่มันไม่มีที่ชาร์จหรอก เป็นแบต แล้วเสียบในคอมหรอ คือมันไม่ได้ชาร์จตามปลั๊กมันเป็นแบตอ่ะ
มันมีแบตแต่ว่ามันชาร์จได้นะ
ไม่เรามันไม่ได้มีเคาน์เตอร์เหมือนเวลาเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียบปลั๊ก